สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ 14 พฤศจิกายน 2024 หุ้นลดลงเมื่อประธานเฟดพาวเวลคาดว่าการมุ่งสู่เป้าหมายเงินเฟ้ออาจจะมีช่วงที่ยากลำบาก หุ้นดิสนีย์พุ่งขึ้นขณะที่ซูเปอร์ไมโครยังคงร่วงต่อเนื่อง โดย Investopedia เผยแพร่วันที่ 14 พฤศจิกายน 2024 เวลา 17:56 น.ตามเวลาในสหรัฐ แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ดัชนีหลักลดลงในวันพฤหัสบดี เนื่องจากตลาดหุ้นสหรัฐยังคงอยู่ในช่วงชะลอตัว หลังจากช่วงการพุ่งสูงขึ้นครั้งใหญ่หลังการเลือกตั้ง โดยดัชนีดาวโจนส์ร่วงลง 0.5% ในขณะที่ S&P 500 และ NASDAQ Composite ต่างก็ลดลง 0.6%ดัชนีไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากในวันพุธหลังจากช่วงขาลงในวันอังคาร ซึ่งยุติการพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา1สัปดาห์ หลังจากการชนะการเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ที่เด็ดขาด ข้อมูลในเช้าวันนี้เกี่ยวกับราคาส่งและการขอรับสวัสดิการว่างงานออกมาตามคาด ประธานเฟดเจอโรมพาวเวลได้กล่าวในการปรากฏตัวครั้งแรก หลังจากธนาคารกลางลดอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า เชื่อมั่นว่าเงินเฟ้อจะยังคงลดลงไปสู่เป้าหมายของเฟด แม้ว่าหนทางนั้นอาจจะมีช่วงที่ยากลำบาก ด้านเศรษฐกิจพาวเวลกล่าวในบ่ายวันพฤหัสบดี ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าเราต้องเร่งลดอัตราดอกเบี้ย ในส่วนของหุ้นที่เคลื่อนไหวในวันพฤหัสบดี หุ้นดิสนีย์พุ่งขึ้น 6.2% นำหน้าหุ้นที่เพิ่มขึ้นของดาวโจนส์หลังจากที่บริษัทรายงานผลประกอบการรายไตรมาสที่ดีกว่าคาด หุ้นของ Cisco System ลดลง 2.1% หลังจากที่บริษัทอุปกรณ์เครือข่ายเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งในคืนวันพุธ แต่ให้คำแนะนำในอนาคตที่อาจไม่เป็นไปตามความคาดหวังของนักลงทุน หุ้นของ Super Micro Computer ร่วงลง 11% นำหน้าการลดลงของดัชนี NASDAQ 100 หลังจากที่ราคาหุ้นได้ปรับตัวลดลงไปแล้วในวันพุธที่ผ่านมา เนื่องจากมีข่าวว่าบริษัทที่มีปัญหาในด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีนี้จะเลื่อนการรายงานผลประกอบการรายไตรมาสออกไป เพิ่มความกังวลว่าหุ้นอาจถูกถอดออกจาก NASDAQ หุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ผสมกันโดย Nvidia Microsoft และ Apple เพิ่มขึ้นในขณะที่ Amazon Alphabet และ Meta Platform ลดลง Tesla ร่วงลง 5.8% เนื่องจากมีรายงานว่าทีมเปลี่ยนผ่านของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังเตรียมแผนการที่จะยกเลิกเครดิตภาษีสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าจำนวน 7,500 ดอลลาร์ หุ้นที่เคลื่อนไหวมากที่สุดใน S&P 500 ในวันพฤหัสบดี หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หุ้นของบริษัท Leidos ซึ่งเป็นผู้รับเหมาด้านการป้องกันประเทศ มีการลดลงหนักที่สุดใน S&P 500 เมื่อวันพฤหัสบดี โดยร่วงลงประมาณ 13% การลดลงในวันนี้ส่งผลให้หุ้นของ Leidos กลับตัวจากการเพิ่มขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคม ซึ่งสอดคล้องกับการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ของบริษัท แม้ว่าการจองงานที่แข็งแกร่งจะบ่งชี้ว่า Leidos มีโอกาสเติบโต แต่บรรดานักวิเคราะห์ได้ชี้ให้เห็นถึงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการผสานรวมปัญญาประดิษฐ์ของบริษัท รวมถึงความเสี่ยงเกี่ยวกับช่วงเวลาของโครงการที่ทำร่วมกับฝ่ายบริหารผลประโยชน์ทหารผ่านศึก Leidos ไม่ใช่ผู้รับเหมาเพียงรายเดียวที่หุ้นตกลง หุ้นของ Amentum ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการโซลูชันทางวิศวกรรม และเทคโนโลยีแก่รัฐบาลสหรัฐและพันธมิตรร่วงลงประมาณ 11% หุ้นของ Amentum มีความผันผวนตั้งแต่เปิดตัวในตลาดหลักทรัพย์ และเข้าร่วมใน S&P 500 เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา Amentum ได้กล่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่าบริษัทได้รับสัญญามูลค่า 490 ล้านดอลลาร์ เพื่อช่วยปรับปรุงเครื่องบินฝึกของกองทัพเรือสหรัฐ อย่างไรก็ตามบริษัทต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูง รวมถึงความเสี่ยงในการผสานรวมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการควบรวมกิจการล่าสุด กับสองแผนกที่แยกออกมาจาก Jacob Solution หุ้นของ Super Micro Computer ยังคงขาดทุนต่อเนื่องโดยลดลงอีก 11%ในวันพฤหัสบดีหุ้น Super Micro อยู่ภายใต้ความกดดัน ตั้งแต่ผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ประกาศเมื่อเดือนที่แล้วว่าจะเลื่อนการรายงานผลประกอบการล่าสุดออกไป และระบุว่าจำเป็นต้องจ้างผู้ตรวจสอบบัญชีใหม่ หลังจากที่ EY บริษัทบัญชีรายใหญ่ได้ลาออกจากตำแหน่ง บริษัทต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะถูกถอดออกจาก NASDAQ หากไม่สามารถปฏิบัติตามกฎการรายงานของตลาดหลักทรัพย์ได้ หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง ผลงานรายวันสูงสุดใน S&P 500 เป็นของหุ้นบริษัทเทเพสตรีซึ่งเป็นบริษัทแม่ของแบรนด์หรูโค้ชและเคสเปดโดยหุ้นพุ่งขึ้นประมาณ 13%การเพิ่มขึ้นของหุ้นเทเพสตรีเกิดขึ้นหลังจากบริษัทแม่ของโค้ชและเคสเปดตัดสินใจยกเลิกการควบรวมกับคาปรีโฮลดิ้งซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเวอร์ซาเช่ ไมเคิลคอสและจิมมี่ชู ทั้งสองบริษัทระบุถึงความท้าทายทางกฎหมาย หลังจากผู้พิพากษาศาลกลางออกคำสั่งห้ามเมื่อเดือนที่แล้ว เพื่อยับยั้งการควบรวม โดยเห็นพ้องกับคำกล่าวอ้างว่าการรวมกันอาจทำให้การแข่งขันลดลง และนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของราคา หุ้นของคาปรีเพิ่มขึ้น 4.4%หุ้นของวินรีสอร์ทซึ่งเป็นผู้ให้บริการคาสิโนเพิ่มขึ้นประมาณ 9%จากการยื่นเอกสารทางกฎหมายที่แสดงว่าทิวแมนเฟอร์ติต้ามหาเศรษฐีได้เพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทเป็น 9.9%เฟอร์ติต้าเป็น CEO ของแลนดรีบริษัทอาหารและการบริการในรัฐเท็กซัส แม้ว่าการยื่นเอกสารจะระบุว่าสัดส่วนการถือหุ้นของเฟอร์ติต้าในวินเป็นการลงทุนในบริษัทโดยไม่มีบทบาทในการบริหารจัดการ หรือไม่มีอิทธิพลต่อการดำเนินงานของบริษัท แต่มีรายงานว่าเขาอาจผลักดันการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง วินกำลังมุ่งเน้นการขยายตลาดเกมไปยังภูมิภาคตะวันออกกลางผ่านการร่วมทุนในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หุ้นพลังงานแสงอาทิตย์ฟื้นตัวขึ้นบ้างในวันพฤหัสบดีหลังจากที่ลดลงต่อ เนื่องจากชัยชนะการเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ โดยทรัมป์ได้ให้คำมั่นว่าจะยกเลิกนโยบายของฝ่ายบริหารไบเดนที่สนับสนุนโซลูชันพลังงานหมุนเวียน ซึ่งส่งผลกระทบต่อหุ้นในอุตสาหกรรมนี้ แต่บรรดานักวิเคราะห์บางคนได้แนะนำว่าการลดลงนี้อาจเป็นโอกาสในการซื้อ หุ้นของ Enphase Energy ซึ่งเพิ่งประกาศแผนการเลิกจ้างพนักงานประมาณ 500 คน เพื่อปรับตัวต่อสภาวะอุตสาหกรรมที่ท้าทาย พุ่งขึ้น 0.3% ขณะที่หุ้นของผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ First Solar เพิ่มขึ้น 7%หุ้นของเทสลาและผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆ ร่วงลง ในวันพฤหัสบดี เนื่องจากมีรายงานว่าทีมเปลี่ยนผ่านของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังเตรียมแผนการที่จะยกเลิกเครดิตภาษีสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าจำนวน 7,500 ดอลลาร์ หุ้นของเทสลาลดลงเกือบ 6%ในขณะที่หุ้นของริเวียน ผู้ผลิตรถบรรทุกไฟฟ้าร่วงลงกว่า 14%และหุ้นของลูซิดกรุ๊ปลดลง 5%โดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นว่าที่ประธานาธิบดีได้ให้คำมั่นก่อนหน้านี้ว่าจะลดการสนับสนุนจากรัฐบาลสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างอีลอน มัสก์ CEO ของเทสลากับทรัมป์อาจทำให้เกิดความสงสัยว่าคำมั่นนี้จะถูกดำเนินการอย่างจริงจังหรือไม่ รายงานจากรอยเตอร์ระบุว่าเทสลาได้บอกกับทีมของทรัมป์ว่าบริษัทสนับสนุนการยกเลิกการอุดหนุนนี้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเทสลาเอง แต่จะส่งผลกระทบต่อคู่แข่งมากกว่า เหตุผลอาจเป็นเพราะเทสลาพึ่งพิงเครดิตภาษีน้อยกว่าคู่แข่งรายเล็กหลายราย ตามที่นักวิเคราะห์จากเวดบุชระบุโดยเทสลามีขนาดธุรกิจที่ไร้คู่แข่ง และมีประวัติการทำกำไรจากรถยนต์ไฟฟ้ามายาวนาน ซึ่งอาจทำให้บริษัทได้เปรียบเชิงแข่งขันอย่างชัดเจนในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีการอุดหนุน EV การยกเลิกการอุดหนุนอาจส่งผลกระทบต่อแผน EV ของ Big C ผู้ผลิตรถยนต์ในดีทรอยต์อย่าง Ford General Motors และ Stellantis หากพวกเขาเลือกที่จะให้ความสำคัญกับรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงน้ำมัน ซึ่งมีกำไรมากกว่า ราคาของดอทคอยที่ควรจับตาหลังจากการพุ่งขึ้นหลังการเลือกตั้ง ดอทคอยเป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิทัลที่มีการเพิ่มขึ้นมากที่สุดหลังจากการเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเหรียญมีมนี้ได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมในสัปดาห์นี้ เมื่อว่าที่ประธานาธิบดีได้ประกาศการจัดตั้งหน่วยงานใหม่ที่มีชื่อย่อว่าโดจ หน่วยงานนี้จะนำโดยผู้สนับสนุนทรัมป์ที่มีชื่อเสียงและผู้ที่สนใจในสกุลเงินดิจิทัล อีลอน มัสก์ซึ่งตั้งเป้าหมายลดการใช้จ่ายของรัฐบาล และลดขั้นตอนที่ซับซ้อนได้โพสต์เกี่ยวกับหน่วยงานโดจหลายครั้งบนแพลตฟอร์มโซเชียลของเขา โดยมีภาพของสุนัขพันธุ์ชิบะอินุซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเหรียญมีมนี้ประกอบอยู่ด้วย นับตั้งแต่วันเลือกตั้ง ดอทคอยได้พุ่งขึ้นกว่าเท่าตัวทำให้ราคาสูงสุดในรอบ 3 ปี โดยราคาปัจจุบันอยู่เพียงต่ำกว่าระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้เล็กน้อย ขณะที่นักเทรดรายย่อย กลับมาให้ความสนใจในสกุลเงินดิจิทัลอีกครั้ง ด้วยความคาดหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลที่เข้ามาใหม่ ซึ่งเป็นมิตรกับคริปโต ดอทคอยยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ 0.39 ดอลลาร์ เหรียญมีมนี้เกิดการ breakout จากรูปแบบ Cup and Handle หลังผลการเลือกตั้ง พร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม ซึ่งช่วยสร้างพื้นฐานสำหรับการเก็งกำไรเพิ่มเติมในตลาด ตามหลักการวัดผลซึ่งคำนวณจากการเปลี่ยนแปลงของรูปทรงถ้วย ของรูปแบบนี้และบวกกับค่าจากเส้นแนวโน้มบนของรูปแบบนี้ ได้มีการคาดการณ์ว่าราคาของดอทคอยอาจพุ่งขึ้นถึงเป้าหมายสูงสุดที่ 1.385 ดอลลาร์ นักลงทุนควรติดตามระดับแนวรับที่สำคัญในกราฟของดอทคอยซึ่งอยู่ที่ประมาณ 0.35 ดอลลาร์ 0.285 ดอลลาร์ และ 0.22 ดอลลาร์ โรบินฮูดเพิ่มโซลานาและสกุลเงินดิจิทัลอื่น ๆ สำหรับนักเทรดในสหรัฐ โรบินฮูดมาร์เก็ตกำลังขยายบริการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลให้กับนักเทรดในสหรัฐ โดยเพิ่มเหรียญอย่างโซลานาและเหรียญมีมเปเป้ เนื่องจากความตื่นเต้นในบิตคอยน์และสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ ยังคงต่อเนื่อง หลังจากการชนะเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ โบรกเกอร์ออนไลน์รายนี้ยังประกาศว่าจะเพิ่มคาร์ดาโนและ XRP ให้กับลูกค้าในสหรัฐ ทำให้จำนวนสกุลเงินดิจิทัลที่สามารถซื้อขายบนแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้นเป็นทั้งหมด 19 สกุลเงิน บิตคอยน์ซึ่งเคยซื้อขายต่ำกว่า 70,000 ดอลลาร์ในวันเลือกตั้งเพิ่มขึ้นสูงเกิน 93,000 ดอลลาร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อวันพุธ สะท้อนถึงความหวังของนักลงทุนต่อการควบคุมกฎระเบียบที่ง่ายขึ้นภายใต้การบริหารของทรัมป์ โดยบิตคอยน์ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 88,000 ดอลลาร์ในช่วงเที่ยงของวันพฤหัสบดี ทรัมป์กลายเป็นผู้สนับสนุนคริปโตในระหว่างการเลือกตั้งรอบนี้และได้กล่าวว่าจะจัดตั้งคลังสำรองบิตคอยน์อย่างมียุทธศาสตร์และส่งเสริมการเติบโตของอุตสาหกรรมการขุดบิตคอยน์ในสหรัฐ โซลานาเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ออกแบบมาให้ใช้งานบนบล็อกเชนของโซลานาซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับแอปพลิเคชันที่กระจายศูนย์และสามารถขยายขนาดได้ ส่วน XRP เป็นโทเค็นที่ใช้งานบน XRP Ledger ซึ่งถูกสร้างโดย Ripple ในปี 2012 เพื่อเป็นระบบการชำระเงิน Cardano เป็นโทเค็นที่ใช้บนบล็อกเชนของ Cardano และ Pepe เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่สร้างจากภาพกบการ์ตูน หุ้นของ Tapestry พุ่งขึ้นในวันพฤหัสบดี ขณะที่ Capri Holdings ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน หลังจากบริษัทแม่ของแบรนด์หรูหลายแห่งประกาศยกเลิกการควบรวมกิจการที่วางแผนไว้ เนื่องจากยังคงมีปัญหาทางกฎหมายอย่างต่อเนื่อง เทเพสตรีกล่าวในวันพฤหัสบดีว่าปัญหาทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบรวมกิจการ ซึ่งประกาศครั้งแรกในเดือนสิงหาคม 2023 ยังคงไม่แน่นอน และไม่น่าจะแก้ไขได้ก่อนกำหนดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2025 เมื่อเดือนที่แล้วผู้พิพากษาเห็นด้วยกับคณะกรรมการการค้าของรัฐบาลกลางหรือ FTC ซึ่งได้ยื่นฟ้องเพื่อยับยั้งการควบรวมกิจการ โดยอ้างว่าจะส่งผลให้เกิดการแข่งขันที่ลดลง และราคาที่สูงขึ้นสำหรับผู้บริโภค เทเพสตรีซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์หลายแบรนด์รวมถึงโค้ชและเคสเปดระบุว่าบริษัทวางแผนที่จะจัดสรรเงินทุนใหม่หลังจากที่การควบรวมนี้ถูกยกเลิก โดยได้ประกาศการซื้อหุ้นคืนเพิ่มอีก 2,000 ล้านดอลลาร์จากที่เหลือ 800 ล้านดอลลาร์ที่ได้รับอนุมัติก่อนหน้านี้ คาปรีโฮลดิ้งซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์เวอร์ซาเช่ ไมเคิลคอสและจิมมี่ชูกล่าวว่าบริษัทวางแผนที่จะปรับกลยุทธ์เพื่อมุ่งเน้นการเติบโตของแบรนด์ของตนเอง หลังจากการควบรวมถูกยกเลิก การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวรวมถึงการปรับปรุงกลยุทธ์การตลาด การปรับโครงสร้างร้านค้าและการมุ่งเน้นในการปรับสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ทั้งสองบริษัทได้รายงานผลประกอบการเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยคาปรีรายงานรายได้และกำไรลดลงจากปีที่แล้ว เนื่องจากความต้องการสินค้าหรูหรากำลังอ่อนตัวลง ตามที่จอห์นไอดอนประธานเจ้าหน้าที่บริหารกล่าว อย่างไรก็ตามเทเพสตรีทำผลงานได้ดีกว่าที่คาดการณ์และได้ปรับเพิ่มการคาดการณ์รายได้สำหรับปีงบประมาณเต็ม หุ้นของเทเพสตรีเพิ่มขึ้น 12% ในการซื้อขายล่าสุด ขณะที่หุ้นของคาปรีเพิ่มขึ้น 5% หลังจากร่วงลงในช่วงต้น หุ้นของดิสนีย์พุ่งขึ้น 9% ในเช้าวันพฤหัสบดี เนื่องจากรายได้และกำไรที่ปรับปรุงแล้วในไตรมาสที่ 4 สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ และบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านความบันเทิงได้เปิดเผยการคาดการณ์เบื้องต้นสำหรับ 3 ปีงบประมาณถัดไป ดิสนีย์รายงานรายได้อยู่ที่ 22.57 พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจาก 21.24 พันล้านดอลลาร์เมื่อปีที่แล้ว และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้อย่างเฉียดฉิวที่ 22.50 พันล้านดอลลาร์ หลังจากรวมค่าใช้จ่ายครั้งเดียวเช่นค่าใช้จ่ายในการปรับโครงสร้างประมาณ 1.5 พันล้านดอลลาร์ กำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้วของดิสนีย์อยู่ที่ 1.14 ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าที่คาดไว้ที่ 1.11 ดอลลาร์ ดิสนีย์คาดว่ากำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้วจะเติบโตในระดับเลขหลักเดียวที่สูงในปีงบประมาณ 2025 และเติบโตในระดับเลข 2 หลักในปีงบประมาณ 2026 และ 2027 รวมถึงการซื้อหุ้นคืนมูลค่าประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์ในปีหน้า นอกจากนี้ยังคาดว่ารายได้จากการดำเนินงานของบริการสตรีมมิ่งจะเพิ่มขึ้น 875 ล้านดอลลาร์ในปีหน้าจากปีงบประมาณ 2024 และรายได้จากการดำเนินงานของกลุ่ม Experience จะเติบโต 6% ถึง 8% โดยเน้นไปที่ครึ่งหลังของปี ธุรกิจสตรีมมิ่งของดิสนีย์ซึ่งประกอบด้วย Disney Plus Hulu และ ESPN Plus มีรายได้จากการดำเนินงานอยู่ที่ 321 ล้านดอลลาร์ หลังจากที่มีกำไรครั้งแรกในไตรมาสที่แล้วอยู่ที่ 47 ล้านดอลลาร์ หลังจากที่คู่แข่งอย่าง Warner Brothers Discovery Max และ Netflix รายงานตัวเลขผู้ใช้ที่เป็นบวกในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ดิสนีย์รายงานว่ามีผู้สมัคร Disney Plus เพิ่มขึ้น 4.4 ล้านคนในไตรมาสนี้ รายได้ในกลุ่ม Experience ของดิสนีย์ซึ่งรวมถึงสวนสนุกและเรือสำราญอยู่ที่ 8.24 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก 8.16 พันล้านดอลลาร์เมื่อปีที่แล้ว โดยการใช้จ่ายอย่างจำกัดของผู้บริโภคมีผลกระทบต่อกลุ่มนี้ในไตรมาสที่ผ่านมา ระดับราคาของซูเปอร์ไมโครที่ควรจับตาเมื่อการร่วงของหุ้นยังคงเร่งตัวขึ้น หุ้นของซูเปอร์ไมโครคอมพิวเตอร์ยังคงลดลงอย่างรุนแรงในเช้าวันนี้ หลังจากเป็นผู้นำในกลุ่มหุ้นที่ลดลงใน NASDAQ เมื่อวันพุธ สืบเนื่องจากข่าวว่า ผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ที่กำลังประสบปัญหาจะเลื่อนการยื่นรายงานผลประกอบการไตรมาสแรก การอัปเดตล่าสุดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่บริษัทกล่าวในเดือนตุลาคมว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะยื่นรายงานประจำปี 2004 เมื่อใด ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่ต้องปฏิบัติเพื่อรักษาการจดทะเบียนใน NASDAQ ความล่าช้าในการรายงานของบริษัทมาจากการลาออกของผู้ตรวจสอบบัญชีเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ได้แจ้งเตือนถึงปัญหาในการกำกับดูแลองค์กร และการควบคุมภายในของบริษัทผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์รายนี้ หุ้นของซูเปอร์ไมโครสูญเสียมูลค่ามากกว่าครึ่งตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม โดยล่าสุดลดลง 11% อยู่ที่ประมาณ 18 ดอลลาร์ในการซื้อขายก่อนเปิดตลาด การขายหุ้นอย่างต่อเนื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากราคาหุ้นปรับตัวลดลงจนหลุดจากกรอบแนวโน้มที่เรียกว่าลิ่มขยายที่ลาดลง ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นสัญญาณเชิงเทคนิคที่อาจบ่งชี้ถึงแรงกดดันด้านราคา โดยมีปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นสูงกว่าปกติ สะท้อนถึงแรงขายจากนักลงทุนจำนวนมากที่ส่งผลให้ราคาหุ้นยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่อง นักลงทุนควรจับตาระดับแนวรับสำคัญในกราฟของซูเปอร์ไมโครที่ประมาณ 17 ดอลลาร์และ 12 ดอลลาร์ รวมถึงแนวต้านสำคัญใกล้ 23 ดอลลาร์และ 30 ดอลลาร์ บิตคอยน์ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 87,000 ดอลลาร์ หลังจากทำสถิติสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า 93,000 ดอลลาร์ในวันพุธ โดยสกุลเงินดิจิทัลนี้เพิ่มขึ้นมากกว่า 25%นับตั้งแต่การเลือกตั้ง เนื่องจากมีความคาดหวังว่าทำเนียบขาวและรัฐสภาที่สนับสนุนจะดำเนินนโยบายที่เอื้อต่อสินทรัพย์ชนิดนี้ ราคาทองคำฟิวเจอร์ ลดลงเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ 2,570 ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยทองคำซึ่งทำสถิติสูงสุดที่ 2,800 ดอลลาร์เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เสียมูลค่าลงตั้งแต่หลังการเลือกตั้งเนื่องจากค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปี ซึ่งมีความอ่อนไหวต่อการคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยปรับลดลงในช่วงเช้าก่อนจะฟื้นตัวมาที่ 4.44% หลังจากที่พาวเวลกล่าวปราศัยผลตอบแทนมาตรฐานนี้เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากนักลงทุนปรับการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะดำเนินการลดดอกเบี้ยอย่างเข้มงวดแค่ไหนในเดือนถัดๆไป เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ